แนะนำให้รู้จักผลิตภัณฑ์แบรนด์มอนตรานะคะมอนตราแบรนด์ของเรามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามค่ะดูแลเรื่องผิวหน้าโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับสาวๆที่แต่งหน้าขอแนะนํำมิลกรินซิ่งค่ะตัวนี้เป็นมิลออยล์นะคะตัวนี้ดึงพวกสารเคมีแล้วก็เมคอัพออกจากรูขุมขนเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะนะคะวิธีการใช้ก็คือบีบน้ํานมนะคะบีบเป็นครีมเออบีบเป็นน้ํามันใส่สบีบเป็นออยล์นะคะแล้วเราก็หยดน้ำลงไปสองสามหยดนะคะทำให้เขาแตกตัวกลายเป็นน้ํานมแล้วก็เกลี่ยทั่วใบหน้าที่เต็มไปด้วยเมคอัพของเราแล้ว ดักติดแล้วล้างออกยากๆไม่ว่าจะเป็นน้ำเบสออยล์หรือเบสน้ำค่ะตัวมิวส์รินซิ่งตัวนี้ก็เอาออกเลียงหมดจดเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะขอแนะนำโฟมล้างหน้านะคะมอนตราแอดวานซ์แฟชเชียลปรินเซฟเวอร์ค่ะตัวนี้นำข้าวกระดากเกาหลีเซเลปไฮโซดาราของเกาหลีใช้นะคะตัวนี้มีสารสกัดนอกจากทำความสะอาดของเราได้อย่างล้ำลึกยังลดการแห้งตึงและเพิ่มการบำรุงบางคนเนี่ยนะคะแค่ล้างหน้าแม่ก็ขาวตึงเลยนะตัวนี้ล,นะนล้างได้เลี่ยงสะอาดหมดจดมั่นใจได้เลยค่ะว่าผิวหน้าของเราพร้อมเติมเต็มสารบำรุงต่างๆ เป็นครีมของเราได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะหลังจากล้างหน้าเสร็จสาวๆค่ะคุณหญิงขอแนะนําน้องใหม่ไฟแรงที่มาแรงตอนนี้ค่ะเลือดมังกรค่ะตัวนี้เป็นวัตรกรรมใหม่ที่สารใสสารสกัดทุกกร,ร,ปประบวนการที่เพิ่มการกระบวนการาสร้างคองเจนเอิลาสินค่ะให้หน้าผิวให้ถึงน้าของเราขาวกระ่างใสลดการอักเสบลดรอยแดงสร้างความแข็งแรงให้กับใบหน้าและสามารถต้านอนุมูลอิสระต้านแสงแดดได้ดียิ่งขึ้นค่ะทำจากเลือดมังกร,รและก็สารสก,กัดที่แอคทีฟนะไม่ว่าจะเป็นสารสก,กัดจากบัวใบบัวบกค่ะตัวสารสกัดจากซิมโฟนาโนนะคะแล้วก็สารสกัดที่เราเรียกว่าอัลฟา เอาไปเอาปกินซ um, ิมเวอร์นาโนรัซิก้าใบบวบกแล้วก็เลือกมังกรตัวนี้ท็อปฮิตมากๆดาราฮอลลีวูดและสติปัโซใช้กันเพราะว่าเขาเห็นผลชัดเจนในเรื่อง,องของการต้านแก่ต้านริ้วรอยและการลดการอักเสเบาการแดงการเบินการไหม้ลดสิวลดได้ทุกอย่างเลยค่ะและอีกหนึ่งตัวที่จะแนะนําเลยค่ะก็คือตัวโดนนะคะมนตราโดนตัวนี้นะคะเป็นไวท์พอรเฟกต์นะคะตัวนี้ใช้แล้วหน้าขา,ลกกว,าลวลดกระเ้าริ้วรอยจุดดานน่างดำและยังเพิ่มในเรื่องของการผลิตเส้นใยคอลลาเจนนะคะตัวนี้ใช้แล้วหลายๆคนบอกว่าลดสิวแล้วก็ไปหน้าเรียบเนียนผิวตื้นลูก รูเล็กลงแล้วก็ยังทําให้หน้าขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้นน,น,น,นุ่มริ้วรอยตื้นขึ้นเห็นได้ชัดเลยค่ะตัวนี้เป็นนวัตรกรรมโดนนะคะเป้าแก้ปัญหาตรงจุดใช้ควบคู่กันกับมอตตาครีมตัวนี้ค่ะมอตตาครีมตัวนี้เป็น anti aging ค่ะเป็นนวัตรกรรมใหม่นะคะใส่ไฮยาลูรอนหลายอนุพันธ์ให้ความชุ่มชื้นผิวตนร่องแก้มและก็ทําให้ผิวหน้าของเรานุ่มฟูเหมือนผิวเด็กค่ะตัวนี้คงสภาพนะคะหลายๆคนเรียกว่าครีมคงอายุค่ะมอนตาครีมตัวนี้เป็นอออินวันทารอบดวงตากลางว หลายชนิดมากมากกว่าหชนิดซึ่งเป็นสารที่แอคทีฟนะ,ะหลายคนฟ้ากระจางผิวนุ่มลื่นและเปลี่ยนหน้าใหม่ บางคนบอกว่าย้อนไวัยไป5ปี10ปีไปพิสูจน์กันเองนะคะหลังจากนั้นขอแนะนาอีกนะคะก็คือตัวมุนตราซันสกิน FPF 50 PA บวก,บกสำหรับคนี่แพ้ง่ายเป็นชุ่มท่อแอดวานซ์ซันสกินนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะตัวนี้จะเป็นผสมรองพื้นในตัวขาวนึ่งขาวขึ้นหนึ่งระดับและปกป้องทั้งมลพิษมลภาวะและแสงแดดทุก U V U V ทุก U V แสงทุกแสงมลพิษมลภาวะฝุ่นควัน P M 2.5ลดอ,อาการแพ้ผดระคายเคืองปกป้องแดดได้จริงกันแดดได้นะคะได้หลายเท่าเลยนะคะ FPF ห้าสิบ PA บวกๆค่ะอันนี้ก็ สุดท้ายค่ะหลังจากที่เราดูดีผิวสวยหน้าใสาแล้วนะคะ เติม,มริมสีปากของเรานะคะให้มีสีระเรื่อนะคะทาบางๆก็สามารถทาแบบเป็นธรรมชาติได้หรือว่าทาเป็นปากนะคะตัวนี้เป็นลิปจุ่มนะคะเป็นลิปที่ให้ความชุ่มชื้นแต่เป็นแมทแบบติ้นบางเบาม่รู้สึกล้าทาแต่สีติดทนนานเหมือนแมทนะคะเนื้อสีเม็ดละเอียดนะคะไม่ตกร่องและไม่ติดแมสค่ะตัวนี้ท็อปฮิตมากๆโดยเฉพาะช่วงที่ใส่แมสสองปีมานี้นะคะหลายๆคนนะคะที่เคยใช้ที่ยี่ห้อไหนก็ตามมายอมแพ้ยี่ห้อนี้ค่ะไม่ติดแมสไม่ติดหลอดนะคะและที่สาคัญคนที่ริมสีปากคล้ำริมฝีปากของคุณจะระเรื่อขึ้้นนเขามมีับรุง นี่ก็คือนะคะเซ็มนตาแฟมิลี่นะคะจากแบรนด์มนตาใครสนใจเป็นสมาชิกนะคะสามารถสั่งซื้อในราคาพิเศษหรือสนใจจะเอาไปขายเราก็เปิดรับตัวแทนนะคะสามารถสอบถามคุณีิจาดิโอนี้ที่เป็นแม่มดออนไลน์แม่มดออนไลน์ไทยแลนด์ทุกคนได้เลยค่ะ